ก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่องเฮียโยพาแตกนะ วันนี้เราถือทุนมา สามพัน บาทจากเกมเมื่อกี้ที่เราได้มา หมื่นเจ็ดพัน โอ้ ผมช้อนหรอกแต่ผมมาเล่นเกมนี้นะ ผมไม่รู้เห็นมันเท่ดีอะเกมคุณฮาโลวีนนะ กดเลยเบ็ดร้อยห้าสิบอย่ารอช้าทุกคน อะไรอะ รางวัลก้อนโต ไอ้เชี่ยกดครั้งแรกได้สามพัน เกินปุยมุยต่อเลย ไม่ได้หรอ ก็ดีไงเรียงแล้วไง <laughs> ก็เออ ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นไงบ้างนะ อากาศก็เย็นดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเฮียด้วย เฮียมีช่องใหม่ไว้ให้ทุกคนฝากไปกดติดตามไว้ก่อนนะเออ กดไลค์ไว้เผื่อช่องเฮียปิวนะเออ เฮียก็จะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันหนึ่งทุ่มและสี่ทุ่มนะครับ เออ ไปกันเลย ได้ยี่สิบห้าบาท กดร้อยห้าสิบคุ้ม ว้าฮ่าฮ่าฮ่าได้ห้าร้อย มันเอาเรียงยังไง เอ้ย ได้ยี่สิบห้าบาทโคตรจะคุ้มมีเชี่ย กดเป็นร้อยห้าสิบ ได้ห้าสิบบาทโคตรจะคุ้มอ่ะ อะไรเนี่ย อุ้ยการหมุนฟรี เริ่มเลยดิ รอเฮียอะไรอะหมุนฟรี ได้สี่ร้อย เฮ้ย โคตรเท่อะเห็นปะเขาทำแบบว่าลูวูวูเฮ้ย เฮ้ย อ่ะเร็ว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 มันพูดอย่างนี้แหละ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันแตกดีขนาดนี้วะ เงินรางวัลก้อนโต สามพันเจ็ดเชี่ยสามพันเจ็ดโคตรเวอร์ เอาวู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 เอาวูวูวู ย่า สองสองพันหรอ อืม เจ๊แดน พันหนึ่งคุ้มเชื่อ หมุนฟรีผมผมได้เก้าพันจะหมื่นแล้วเฮ้ยทำไมมัน ง่ายดายขนาดนี้ทุกอย่างอ่ะ เฮ้ยเงินรางวัลก้อนโต เอาบลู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 เอาบลูลูลูวะสัน ไหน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  ว้าว เฮ้ยวู้ฮู้ เอาบลูบลูลู โอ้โห เงินรางวัลก็โต สองพันการปลดฟรีครั้งสุดท้าย หมดจบลงแล้วเงินรางวัลหมื่นแปด เย็ดครก เลยยังไม่พอ เราไปต่อ เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้เท่าไหร่เฮ้ย ห้าพันหก เฮ้ย เฮ้ย แช่แดนแช่แดนแดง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 สองพันห้า สองพันห้าแช่แดนแดนแดน เฮ้ยโฮ ผมพูดถึงหมดเลยว่าเราไปอย่างเดียวสามหมื่นแล้วตอนนี้ผมได้สกระ โคตรจะโหดโคตรจะเท่ เป็นไงทุกคนว่าผมแอควะสองพันสองแรกแล้วไปต่อเลย ผมขอสักจะถึงสี่หมื่นวะ ไม่รู้ลองดู เยสกดร้อยห้าสิบได้ห้าสิบบาทโคตรจะคุ้ม เฮ้ย ห้าพันหก perfect อีกนิดเดียวจะถึงสี่หมื่นแล้ว เอ้ยผมจะได้เงินไป ร้านลงร้านเหล่าละ อะไรอ่ะ เฮ้ยหมุนฟรี เสร็จหมุนฟรีนี่ผม อิ่มตัวแหละครับ จัดไป เจ็ดร้อย ห้าสิบก็คุ้ม เงินรางวัลก้อนโตเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาท เจ็ดร้อยหกสิบห้าพูดผิด โหผมจะหลุด ไปต่อเลย เงินรางวัลก้อนโตนะ เก้าร้อยยิดโคก โอ้โห เฮ้ย สามพันสอง หมุนฟรีรอบสุดท้าย โอ้โห ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเฮียแบบ แต่เฮียไม่พอ กูได้หมุนฟรีสองรอบติด กูถึงกับแคปไว้เลยทุกคน โคตรจะสุดโคตรจะแอค เว้ย ไม่เป็นไร ถือว่า เท่อะ เฮ้ย หกร้อย สองพันโอ้คุ้ม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องเฮียโยพาแตกนะครับ เฮียก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะ เออไว้ติดตามและรับชมช่องเฮียได้ทุกวัน หนึ่งทุ่มและสี่ทุ่ม เฮียมีช่องใหม่ ใต้ลิงก์นี้ไว้เจอกัน บาย